ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี อย่าให้มีส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายเรามันตึงหรือมันเกร็งนะจ๊ะ จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะ ให้เลือดลมเดินได้สะดวก แล้วก็ผ่อนคลาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินอากาศฟ้า จะอบอ้าวแค่ไหนแล้วก็อย่าไปสนใจ หาอากาศสบายสบาย เย็นสบายในกลางกายของเราเนี่ย ที่ทั้งจะไม่นุ่มนวลก็ช่างมัน ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7และก็นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้ กระทั่งบุญล่าสุดเมื่อเช้านี้เนี่ย ที่เราได้พร้อมใจกัน ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ นำเครื่องไทยธรรมอาหารหวานข้าวนะ น้อมไปด้วยพระธรรมกายในตัว ได้อานุภาพ แห่งมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ที่ท่านเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกายนะ น้อมนำไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ในอายตนะนิพพาน นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน นับไม่ถ้วนเลย มีมากมาย มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งหลายนำมารวมกัน เพราะฉะนั้นบุญนี้ก็ บังเกิดขึ้น ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของเราทุกๆคนนะจ๊ะ เป็นดวงกลมใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชรหรือยิ่งกว่านั้น ใส บริสุทธิ์ เหมือนน้ำใสๆเหมือนน้ำแข็งใสๆเหมือนเพชรใสๆบ้าง แต่ว่ามันใส กว่านี้เยอะ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ของทุกๆกาย ที่ซ้อนกันอยู่ภายในเป็นชั้นๆเข้าไป เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันชาติ จนกระทั่งถึงภพชาติเบื้องหน้า ดวงบุญที่ประกอบอยู่ในตัวนี่แหละ จะทำให้เราได้สมบัติทั้งสาม ทั้งในมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติ มนุษย์สมบัติก็คือ เมื่อมาเกิด ก็จะมีรูปสมบัติอันงดงาม แข็งแรง อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆผิวพรรณวรรณะผ่องใส มีสมบัติมาคอยท่าเรา เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อน เมื่อเกิดมาก็มีสมบัติมารองรับ ไม่ต้องไปทำมาหากิน มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พล่อง ถ้าบุญหย่อนลงมาก็ ประกอบธุรกิจการงานอันใดก็ประสบความสำเร็จ อย่างง่ายได้เป็นอัศจรรย์ ถ้าหย่อนลงมาก็ลด ทอนกันลงไปเรื่อยๆอย่างนั้น และทำให้เรามีคุณสมบัติ คือเฉลียวฉลาด เปรื่องปราดทั้งทางโลกและทางธรรม มนุษย์สมบัติก็จะมาเกิดขึ้นกับเราด้วยอานุภาพ แห่งบุญที่เราได้สั่งสมเอาไว้ ทิพยสมบัติก็ใช้ในเทวโลก บุญนี้ก็จะติดตัวเราไป เมื่อถึงเวลาเราหมดอายุไข กายมนุษย์หยาบดับไป บุญก็ไปปรากฏในกายมนุษย์ละเอียด บุญในกายมนุษย์ละเอียด ก็ส่งทอดต่อไปถึง ดวงบุญที่อยู่ในกายทิพย์ ทำให้เรามีทิพยสมบัติ ตั้งแต่มีกายอันเป็นทิพย์ เป็นรูปสมบัติ มีทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์ มีคุณสมบัติ มีบริวาร มารองรับมาคอยท่า มากมายทีเดียว มีวิมานอันเป็นทิพย์ ที่ใหญ่โตโอฬาร มีเครื่องประดับอันเป็นทิพย์ มีอาหารทิพย์ มีภาชนะเครื่องใช้สอยทุกอย่างอันเป็นทิพย์ มีสวนมีสระ ที่ งดงามเป็นที่เสวยผลบุญของเรา ในเทวโลก ตามกำลังแห่งบุญ เมื่อกำลังบารมีเต็มที่ ก็ส่งผลให้ได้ นิพพานสมบัติในบรรลุมรรคผลนิพพาน เหมือนพระอริยเจ้าในกาลก่อน ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับบุญที่เราประกอบเหตุได้สั่งสมเอาไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนนึกถึงบุญนี้นะจ๊ะ บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ ทุกบุญแล้วก็บุญล่าสุด ที่บูชาข้าวพระเมื่อเช้าที่ผ่านมา มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่7ให้นึกเบาๆสบายๆใจเย็นๆให้ใจตั้งมั่นอยู่ในบุญ บุญจะได้บันดาลให้ความสุขและความสำเร็จ ในชีวิตบังเกิดขึ้น ให้ใจนิ่ง นุ่มเบาสบาย ให้ใจใสใส อยู่ในกลางดวงบุญใสใส เราจะนึกอุทิศบุญนี้เนี่ย ไปให้กับ บรรพบุรุษบุพการี หมู่ญาติทั้งหลายที่ละจากโลกนี้ไปแล้วก็ได้ ถ้าท่านอยู่ในภูมิที่รับได้ท่านก็จะได้รับ ถ้าอยู่ในภูมิที่รับไม่ได้บุญนี้ก็จะไปคอยอยู่ ที่ท่านมีทุกข์มากก็จะได้ทุกข์น้อย ที่ท่านมีทุกข์น้อยก็จะได้พ้นทุกข์ ที่ท่านมีสุขน้อยท่านก็จะได้สุขมาก มีสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้ลูกหยุดใจ นิ่งนุ่มเบาสบาย จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้นะจ๊ะ ให้ใจนิ่ง นุ่มเบาสบาย กลางดวงบุญใสๆ ที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชร ที่ใสใส ประคองไปเรื่อยๆนะจ๊ะ